มีอะไรจะบอกครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะเมืองไทยของเราเป็นเมืองที่ร้อนมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอากาศร้อนๆแบบนี้นะ ผมเจอครีมกันแดดตัวนี้นะครับ ก็คือ Cielo นะครับ Cielo เนี่ยคุณสมบัติที่ผมชอบเลยตัวหนึ่งนั่นก็คือเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่มันไม่เยิ้มนะครับ มันทำให้เราเนี่ย แต่งหน้าได้ แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันอีกเหมือนกัน ที่รอจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมแต่งหน้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซับให้ดูก่อนว่ามันเป็นจริง แล้วก็โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะครับ และคุณสุภาพสตรีที่ต้องแต่งหน้า และเวลาที่ต้องออกไปเดินกลางแดดแรงๆแบบนี้นะครับ นี่ไง เห็นป่ะ มันไม่มันไม่เยิ้ม กันแดดบางตัวเนี่ยนะครับ ถามว่าดีไหม เขาก็มีคุณสมบัติที่ดี แต่ว่าตัวนี้ที่ผมนำเสนอเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะฮะ เขาสามารถที่จะใช้กับผิวหน้าทุกสภาพผิวได้นะครับ และโดยเฉพาะผิวคนไทยเหมาะมากๆ tone up ผิวเนี่ยนะครับ ถามบอกว่าเวลาที่ใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขาวขึ้นมา step หนึ่ง แต่รับประกันเลยนะครับว่าไม่ได้ขาวลอยไม่ได้วอก เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ผ่านครีมกันแดดมาเยอะนะครับ แต่พอมาเจอ Cielo แล้วอะรู้สึกถูกใจจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้แต่งหน้านะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะฮะเนี่ยพอใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับ เห็นปะ ดูมันจะขาวกระจ่างขึ้นมาแบบนี้ฮะ มันจะใสขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับ จะบอกว่ากันแดดได้แล้วก็แสง ยู วี แสง blue light ที่จำเป็นเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องปกป้องคำว่ากันแดดถ้าไม่ใช้แล้วคุณไปใช้ครีมบำรุงตัวอื่นยังไงหน้าก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นต้องปกป้องนะครับ แล้วก็ถึงจะบำรุงได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Cielo